เป็นเซปเดิมไม่หายสักทีทํำยังไงดีคะคือต้องบอกก่อนนะเซปเดิมเป็นโรคผิวหนังที่มีลักษณะเป็นผื่นแดงบริเวณแก้มใช่ไหมคะบางคนอาจจะไม่มีสิวบางคนอาจจะมีสิวด้วยบริเวณตรงแก้มตรงนี้นะคะโรคเนี้ยกลไกของร่างกายเกิดจากเซลล์ไม่เลือกขาของเราเซนซิทีฟจากอะไรก็ไม่รู้มันเป็นที่เซลล์ของเราเองการรักษาปัจจุบันเนี้ยมันก็มียาที่ใช้ในการรักษานั่นก็คือเป็นกลุ่มสเตียรอยเราเอาไว้ในการกดอาการแต่มันไม่ได้หายขาดและถ้าใครอ่ะเป็นเซปเดิมมาจะรู้ดีว่าเซปเดิม คือเหมือนภูมิแพ้ชนิดหนึ่งที่รักษายากมากส่วนใหญ่เกิดจากภาวะ เครียดสะสมซึ่งภาวะเครียดสะสมทุกวันนี้เกิดกับเด็กด้วยด้วยนะวัยทำงานอายุ20กว่าอายุ30กว่าจะมีการทำงานดึกด,กดกตี3ตี4ทํทำงานตลอดเวลาผิวเขาเนเจอร์เขาอ่ะมันเกิดง่ายอยู่แล้วแล้วพอเกิดขึ้นมันก็เป็นหนักกว่าเดิมดังนั้นเนี่ยเหตุผลที่รักษายากเพราะเกิดจากเซลล์เซนซิทีฟและวิธีการรักษาที่จะเห็นผลแบบยั่งยืนต้องรักษาแบบอง์รวมหนึ่งในนั้นที่สำคัญที่สุดก็คือต้องจัดการภาวะ เครียดซึ่งจริงๆมีวิธีการจัดการมากมายค่ะเข้ามาคอนซัล์แพทย์ค่ะ